ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอค่ะ
สวัสดีครับน้องจิมมี่ ก็วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์ที่ลำบากมากของผม
ค่ะ ค่ะคุณหมอ
มีช่วงหนึ่งนะครับ ก็คือทำซ่าขึ้นไป เก็บกวาดชั้นสองแล้วก็เดินไปบน หลังคาโรงรถ
สมัยหนุ่มๆเหรอคะคุณหมอคะ
สักอายุสัก20 ปีก่อนนะแล้วก็ตกลงมากระแทกโอ้โหเท่านั้นเอง
เอ้า
ปวดหลังนะกระดูกมันยุบไปข้างหนึ่งเลยนะกระดูกตรงบั้นเอวเนี่ย
ค่ะแล้วตอนนั้นคุณหมอได้ทำการรักษาแบบไหนคะคุณหมอ
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง ก็รักษาโดยวิธีการฉีดยาบ้างกินยาบ้าง
บรรเทาอาการ
เสร็จแล้วบรรเทาไปมันก็ไม่หาย แล้วตอนหนุ่มๆนี่ก็เด็กๆเนี่ยก็ชอบช่วยที่บ้านยกของอ่ะ
นี่แหละค่ะปัญหาหลายๆคนก็เป็นค่ะคุณหมอ
ยก น้ำตาล
บางทียกผิดท่าบ้าง
50 กิโลอะไรเงี้ยยก มันคือหนุ่มๆเนี่ยมันไม่กลัวเจ็บอะไรก็ยกบางทีกึ๊บเดียวโอ้โหปวดไป3 วัน 7 วันเลย
ก็คือส่วนใหญ่คนที่ใช้แรงงานหรือว่าอาชีพอื่นๆที่ต้องใช้แรงเนี่ยก็คือตอนยกเนี่ยไม่เท่าไหร่คุณหมอแต่พอยกเสร็จแล้วหรือว่าทำงานเสร็จแล้วเอ๊ะมันปวดแป๊บๆปวดแล้วก็ปวดเรื้อรังด้วยคุณหมอ
ครับ ใช่ใช่คือเราจะต้องทำการยืดเหยียดทุกวัน ผมก็เลยไปฝึกวิธีว่าด้วยโรคการแก้ปัญหาโรคปวดหลังปวดเอวด้วยการยืดเหยียด
ค่ะคุณหมอ
แค่ 4-5 ท่าเท่านั้นเองทำทุกวันวันละ 2-3 เซตเซตละ 10-20 ครั้ง แล้วก็จบด้วยท่ากบและงู
ค่ะ
เดี๋ยวจะทำให้ดูนะฮะ
เชิญเลยค่ะ
คุณนอนทำให้ดูเลยนะครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นก็พอเราเริ่มต้นด้วยการ warm up ก่อน
อันนี้วอร์มก่อนนะคะ
warm up ก็คือเขย่าเขย่าก่อนนะ
ต้องนอนราบไปกับพื้นแบบนี้เลยคุณหมอ
นอนราบกับพื้นอย่างนี้เลยฮะให้ดีบางคนอาจจะต้องใช้หมอนหนุนที่หนึ่งเพื่อทำสบายเนี่ยแต่ผมนอนราบได้เลยเขาเขย่าให้มันคลายกล้ามเนื้อให้มันกระดูกกล้ามรู้ตัวก่อนนะแล้วก็เขย่านะครับ
ค่ะ อืม
เสร็จแล้วท่าที่หนึ่ง การยืดเหยียดเพื่อให้ ข้อเข่าแยกออกจากกันนะฮะโดยการชันเข่าขึ้นอย่างนี้ แล้วก็ เอานี่วางนะฮะ เราก็กระแทกลงอย่างเงี้ย1
อ๋อ
2 3 4เรายกขึ้นตรงนี้จะชิด
ค่ะคุณหมอ
มันก็จะชิดขยายชิดขยายนับ1ถึง10นะ เปลี่ยนข้าง นับ1ถึง10ท่าที่สองนี่ เอาราบลงนี้ครับ ตรงนี้จะเริ่มเขย่าข้อสะโพกแล้วนะ
อ๋อ ค่ะ
นี่เขย่าข้อสะโพก ข้อสะโพกนับ1ถึง10
ขานี่วางไว้ตำแหน่งเดิมแต่แค่เอาไว้กับพื้นราบอืมค่ะ
ตาม กับมือก็วางไว้นี้ฮะ ท่าที่สามนี่ คือท่าที่เราเรียกว่า ยืดเหยียดกล้ามเนื้อด้านข้างเนี่ยตรงนี้จะมีกล้ามเนื้อและเอ็นตรงนี้เราต้องยืดมันวิธีการยืดง่ายที่สุดเลยคือเราอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ไขว้ไปอย่างนี้ฮะ
บิดตัวด้วยนะคะ
เอานี่จับเตียงไว้ด้วยนะฮะตรงนี้จะดึงถูกดึงออกยืดออกจากกัน
ค่ะ
หน้าตรงนะฮะแล้วก็มือเกาะเตียงไว้ ก่อนจะจบนะฮะถามท่าไปแล้วก็เราก็เอาขึ้นมา
ขึ้น มา
warm down หน่อยตรงนี้เพราะว่าเราจะต้องให้ไขข้อมันออกด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นท่าที่4เดี๋ยวผมจะจบให้ดูด้วยท่างูและท่ากบเอาท่างูท่ากบก่อนแล้วกันนะ
ค่ะได้ค่ะ
ท่าออกกำลังกายที่จะทำให้ตรงบริเวณนี้มันได้ยืดเหยียดนะครับ
ค่ะคุณหมอ
อันนี้คือท่ากบเอาหน้าผากข้อศอกต่อเข่านะแล้วมาผากจุดพื้น
ค่ะ อ่า ค่ะ
พยายามให้ต่ำลงไปที่สุดนะแล้วก็ลงไปแตะ นั่งส้นได้ดีที่สุดผมยังนั่งไม่ได้นะ แล้วก็หน้าลงไปแตะ
อันนี้คือท่ากบนะคะ
ท่ากบนะแล้วก็ต่อด้วยท่างู
ค่ะ อันนี้ต้องทำต่อเนื่องกันใช่ไหมคะคุณหมอ
ทำสลับกันนะฮะ
อืม
กบงูทับบนหลังแล้วต้องต่อจบด้วยท่านี้หลังจาก3-4 ท่าที่นอนเตียงแล้วนะ
ค่ะ ข้อศอกกับเข่านี่ชิดกันนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็วางบนส้นก่อน
แล้วก็เอาศีรษะวางลง
แล้วพยายามเอาหน้าลงไปแนบพื้นให้ได้
ค่ะ สุดท้ายนี้คุณหมอมีวิธีการแนะนำอะไรเสริมไหมคะถ้าจะบริหารร่างกายด้วยท่านี้ค่ะ
ครับมันไม่ยากเลยนะ แต่ต้องทำบ่อยๆทำทุกวัน
ค่ะ
เป็นการป้องกันแต่ถ้าเจ็บปวดเราก็เป็นการรักษา ถ้าท่านเจ็บปวดหลังปวดเอวมาก
อืม
อย่าใจร้อนอย่าท้อค่อยๆทำ
ค่ะ
ถ้ามันปวดระหว่างทำก็หยุดและทำให้เบาลง จำนวนครั้งน้อยลงหรือว่าไม่ทำจนสุด ค่อยๆทำไปทีละน้อย ไม่เกิน1 อาทิตย์ท่านจะต้อง มีอาการดีขึ้นอย่างแน่นอนปวดหลังปวดเอวยกเว้นว่า มันมีการแตกของหมอนรองกระดูกจนไปกดเส้นประสาทจนปวดร้าวแป๊บแป๊บไปถึงปลายนิ้วเท้าเงี้ยหรือตามร่องขานี่ลงไปแป๊บเงี้ยอันนี้จะไม่หายคงจะต้องให้คุณหมอเขาเข้าไปทำการผ่า
อืม ค่ะ วันนี้เคล็ดลับดีๆขอบคุณคุณหมอพรเทพมากๆนะคะเดี๋ยวสัปดาห์ต่อไปเราจะเจอกับอะไรบ้างคุณหมอจะเตรียมเคล็ดลับอะไรมาฝากคุณผู้ชมต้องรอติดตามนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ